ไปอีกแล้วครับไต๋จัง <laughs> นอนแล้วน่ะ นอนแล้ววะ นอนแล้วนะ <laughs> ไปแล้วครับได้ซีมาตัวเดียวครับเจ็ดกิโลหนึ่งเย็นมาไปวางกุ้งต่อยแล้วครับไต๋จัง นายเที่ยงคืนเหมือนเดิมครับปลดกุ้ง ไปแล้วครับ
ต้องปนกุ้งไหม
กุ้งชุดๆมาแล้ว
ของใครกิโลวะเออของเก่งมันลงน่ะมันใส่อย่างนี้แล้วน่ะ
วางปลามาอีกแล้ว อืมหาว
<laughs>
ปลดได้ครับได้กี่ตัวเนี่ย
เออครับไปก่อนแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่นะตกปลาอีกเนี่ย
ตกไปแล้วนะครับท่าน
ปลาอีกแล้วตกปลาอีกแล้ว
ไปแล้วครับท่าน
สง่าแล้วไปคืนปกปลาเย็นออกเวลาเช้าหลอกปลาเย็นตกปลาปลดปลาอีกตาย แล้ววันนี้ว่างเผาเป็นไงหรอก ไม่รับ วางเผาไม่หลับหรอก ท่าทางจะเที่ยงคืนแล้วครับ มองหน้าทำไม
หาเรื่องไปคุย
มันมองตามอยู่แล้ว
ทำกันเร็วๆทำเร็วๆ
คือท้อมันมองตามอ่ะ
กุ้งสดๆจากทะเล มีกั้งด้วยอุ้ยกุ้งหล่น กุ้งกั้ง อันนี้ห้าคนครับ ปลดสี่คนอีกคนมานั่งเล่น อันนี้หนึ่งตัว
อีกคนนะคุณท้อ
กุ้งอกคัก
มองไม่ค่อยจะเห็นอะไรจริงๆเขาเลย
สดสดจากทะเลครับ แต่ส่วนมากจะเป็นปลาโขกก็ส่วนใหญ่ เต็มเลย <laughs> ปลาโขก
มันจะก่อนวางไม่กินด้วยยังสงสัยเลยอาจารย์นะ
ยาวไว้ครับคืนนี้
เดี๋ยววันถูกสูตรหรือเปล่าวะ
สี่ทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว ทะเลาะกันบ้านนู้นน่ะ
เขาคุยกัน
คุยกันนะ
เออ
คืนนี้น่าจะได้น้อยครับ <laughs> เยอะเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือปลาเยอะเหมือนเดิม เอ้า <laughs> แล้วใครปลดปลามาใส่ขังกุ้งเนี่ย
ลูก
สองคนแน่ดู <laughs> โทษแม่นะพอโทษแม่ นี่อันนี้ค่าแรงแล้วครับปลดเอาเองเลยไปขายเอง ปลดค่าแรงด้วยเอ้ยกุ้งดีด ใกล้จะหมดแล้วครับ วันนี้คงมาถึงเที่ยงคืนแล้ว ปลดเฉพาะกุ้ง
ปลากระโปด
อืมไม่ปลดแล้วปลดกุ้งอย่างเดียว
ไปปลดอ่ะ
เท่าไง
เปิดก็ได้
ข้างบ้านทะเลาะกันครับคุยกันทะเลาะกันไม่รู้แหละ
คุยกันคุยกัน
คุยกันนะ
อืม นานๆมาปลดปล่อยสักที
อืมอืม
ปลดปล่อยสักที
นี่เสร็จเร็วครับประมาณห้าทุ่มกว่า ได้ประมาณห้าโลได้วันนี้ ถึงป่ะ
อืมมาได้นะ
อืม ดองล้างดอง เสร็จแล้วพักผ่อน <laughs> วันนี้เสร็จเร็ว โอ้โหปลา ปลาเป็นตู้เลย อืมกุ้ง ปลามากกว่ากุ้ง อะไร
เราก็
อืม เสร็จแล้วพักผ่อนได้ครับ